Advice Review วันนี้เรามี Gaming Monitor ขนาดใหญ่ไซส์ยักษ์ ราคาน่ารักสเปคอย่างโหด มาแนะนำกันค่ะ กับ COOLER MASTER GM สามสิบสอง FQ สำหรับมอนิเตอร์รุ่นนี้นะคะ แม้จะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว แต่ด้วยการออกแบบที่ลงตัว ขอบจอบางเฉียบทำให้ได้พื้นที่ทำงานเต็มๆ ไม่เทอะทะแล้วก็เกะกะเลยค่ะ ขาตั้งก็ออกแบบไม่ซ้ำใคร สำหรับสเปคของหน้าจอตัวนี้นะคะ เป็นจอแฟลตขนาด สามสิบเอ็ดจุดห้า นิ้ว Panel ไอ พี เอส ความละเอียด คิว เอช ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ อัตราการตอบสนองแค่ หนึ่ง millisec เท่านั้นเองค่ะ Contrast Ratio หนึ่งพันสองร้อย ต่อ หนึ่ง ค่าความสว่าง สี่ร้อย nits มีเทคโนโลยี FreeSync Premium ไม่ว่าจะใช้การ์ดค่ายไหน ภาพก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Low Blue Light Mode ลดแสงสีฟ้าช่วยถนอมสายตาอีกด้วย และไม่ว่าจะทำงานหรือเล่นเกมนะคะ จอตัวนี้ก็เอาอยู่หมดค่ะ ด้วยขอบเขตสีที่กว้างถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ส่วนสีสันก็สมจริงเต็มอิ่มกับ เอช ดี อาร์ สี่ร้อย ค่ะ และยังมีโหมดให้เลือกปรับตั้งค่าตามการใช้งานได้หลากหลายเลยนะคะ หน้าจอสามารถปรับสูงต่ำทิวขึ้นลง และยังหมุนซ้ายขวาได้อีกด้วย พอร์ตเชื่อมต่อมีมาให้ใช้งานครบครันเลยค่ะ ทั้ง HDMI DisplayPort USB Type-C Audio Jack และ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ส่วนปุ่มปรับเลือกเมนูก็มีมาให้ใช้งาน หก ปุ่มค่ะ ใช้งานง่าย มีช่องรวบสายที่ขาตั้ง COOLER MASTER GM สามสิบสอง FQ มาพร้อมการรับประกัน สาม ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice ทั้งช่องทางออนไลน์และทุกสาขาใกล้บ้านคุณ